สวัสดีตอนเช้าครับผม เมื่อวานผมสั่งซื้อสละอินโดมา 5 กิโล นะเพื่อแกะเอาเมล็ด นะฮะ ไปเพาะปลูก <laughs> แทนต้นสักนะฮะปลูกต้นสักไว้น้ำท่วมตายหมดเลย นะครับผม นะฮะนี่แกะเอาเนื้อแล้วเดี๋ยวเอาเนื้อไปให้คนอื่นกิน ผมต้องการแค่ เมล็ด นะครับผมนะ ก็ฝากถึง คนปลูกต้นไม้นะฮะก็ดูพื้นที่ว่าถ้าฝนตกและน้ำขังจริงที่เป็นที่สูง แต่ว่ามีถนนล้อมรอบ ถนนก็เลยสูงกว่าที่น้ำก็เลยท่วม <laughs> ท่วมนิดเดียวท่วมแค่ฝ่ามือเดียวเองแต่ว่าขังอยู่2-3 อาทิตย์นะ ต้นสักก็เลยตายหมดเลยนะฮะก็เอาสละอินโดลงไปปลูกแทนนะพวกสละอินโดมันจะทนน้ำขังนิดหน่อยได้ไม่ท่วมสูงเนี่ยมันยังสังเคราะห์อาหารสังเคราะห์แสงได้นะครับผมนะ ก็เรียนรู้นะไปกับธรรมชาตินะอย่าฝืนธรรมชาตินะฮะ ธรรมชาติแข็งแกร่งแล้วแข็งแรงกว่า องค์ความรู้ของเรานะถ้าไม่เข้าใจธรรมชาติ เราก็ต้องนับหนึ่งใหม่อีกหลายครั้ง <laughs> สวัสดีครับผม